ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแก้วจะมาทำอะไรคะ
เอเวเอาความหวังไปป้า
ค่ะว่ามีอะไรบ้างกล่องนี้ใครซื้อให้อ่ะ แม่ซื้อเหรอไหนดูซิเปิดมามีอะไรบ้าง โอ้มีชุดคุณหมอเอ๊ะแต่สีม่วงนั่นไม่ใช่หูฟังของคุณหมอนี่นา ของเปป้านี่นา น้องแก้วเอามาเปลี่ยนใช่ไหมคะ อ่าไหนดูสิคะชุดคุณหมอมีอะไรบ้าง
นี่คือที่ที่ตรวจหัวใจเราจะใส่ที่ข้อแบบนี้นะคะ
อ่าฮะค่ะ แล้วเซตต่อไปมีอะไรอีกคะ
นี่คือเข็มฉีดยาเขาใช้แบบ
อ๋อเข็มฉีดยา
แล้วนี่คือผ้ากระป๋องที่เขาเปิดแบบ
<laughs> อันนั้นคืออะไรลูกกระป๋องอะไรคะ
ยา
อ๋อกระปุกยาค่ะ อ่าฮะ อันนั้นคือ
ที่สองฟัน
ที่ตรวจฟันโอ้โหแล้วน้องแก้วมีฟันผุไหมคะ ไม่มีเลยยิ้มหวานยิ้มสวยเลยใช่ไหมคะ
ต่อไปค่ะ ที่ตรวจหูที่ตรวจแบบนี้ค่ะ
<laughs> ที่ตรวจหูเหรอคะเขาเรียกอะไรลูกเทอร์โมมิเตอร์อันนี้คืออะไร
ที่วัดไข้
ที่วัดไข้ค่ะ
เขาจะแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ต่อไปคือเขาจะหา ก็คือกรรไกรแบบ
กรรไกรเอาไว้ตัดอะไรคะ รู้ไหม
ที่เธอ
เอาไว้ตัดผ้าก๊อซ ใช่ไหมเวลาที่เราพันแผล หมดหรือยังคะ
ชุด
มีชุดชุดอันนั้นใครซื้อให้
ยาย
อ๋อยายซื้อให้อ๋อฮะ
นี่ยายก็ซื้อ
หรอชุดนี้ก็เอาน้องเกลไอไม่สบาย อ่า อ่ะ หมดแล้วอะคะชุดคุณหมอหมดแล้วเหรอคะลูก อ๋อแล้วน้องเกลชอบเล่นกับใครคะ วันนี้ตรวจคุณแม่ได้ไหมคะ วันนี้ตรวจคุณแม่ได้ไหมคะ อ๋อขอบคุณค่ะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปอาบน้ำนอนกันนะคะแล้วก็จะได้ขึ้นไปตรวจ ไข้คุณแม่ข้างบนโอเคไหมคะ
โอเค
อ่า <laughs> อ่ะงั้นวันนี้สวัสดีเพื่อนๆก่อนนะคะวันนี้น้องเกลก็จะมาน้องเกลก็รีวิวชุดกล่องของเล่นเปปป้าชุดคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆสิคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย